งานอาชีพต่างๆทั้งหลาย แต่ทำอย่างไรอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีแต่ความทุกข์ยากอดจน ทำเช้าจนกระทั่งถึงค่ำก็ไม่พออยู่ไม่พอกิน ทำค่ำจนกระทั่งเช้าก็ไม่พออยู่พอกิน มีแต่ความขาดเขินขาดแคลนอยู่ตลอด แต่สามีภรรยาคู่อื่นนั้น เขาก็ทำประกอบกิจการงานอาชีพอันเดียวกัน แต่เขาก็สามารถ นำพาครอบครัวไปสู่ความมั่นคงยั่งยืน ไปสู่ความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มากมาย แต่สามีภรรยาคู่นี้ทำอย่างไรอย่างไรก็ขาดแคลนขาดเขิน ทุกข์ยากอดจนอยู่ตลอดมา ผลที่สุดสามีก็มาโทษภรรยา โทษหาว่าภรรยานั่นแหละเป็นบุคคลผู้ไม่เคยสั่งสมบุญไว้ หรือโคตรเหง้าของภรรยาไม่เคยสั่งสมบุญไว้ ก็เลยเป็นเหตุให้จูงเอาสามีต้องตกต่ำลงไปด้วย ไอ้สามีก็โทษภรรยา ภรรยาก็โทษสามี ว่ากันไปไม่ลงใจกันอย่างนั้นมาตลอด ผลที่สุดเมื่อต่างคนต่างไม่ลงใจว่าโคตรเหง้าของใครไม่ได้สั่งสมบุญไว้แน่ ก็เลยมาตกลงกันว่าถ้าเช่นนั้นเรามาแยกทางกันเดินเถิด แยกทางกันไป ว่าบุคคลใดโคตรเหง้าของใครไม่ได้สร้างสมบุญไว้แน่ ก็เลยตกลงว่าแยกทางกันไป แต่ก่อนที่จะแยกทางกันด้วยความผูกพันในการในความเป็นสามีภรรยากันมายาวนาน ก็เลยตกลงกันว่าถ้าแยกทางกันไปแล้ว คนใดคนหนึ่งไปได้ดิบได้ดี ก็อย่าลืมอีกคนหนึ่ง ถ้าสามารถสงเคราะห์อีกคนหนึ่งได้ ก็ให้สงเคราะห์เสีย เมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วก็แยกกัน แยกทางกันไป ไปคนละทิศคนละทาง ไปหาไปหาอยู่หากินกันเอง ไอ้เจ้าภรรยาก็แยกทางไปทางหนึ่ง ก็ไปหารับจ้าง เลี้ยงชีวิตของตนเองไปเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งต่อมาก็ไปรับจ้างทำงานอยู่ที่บ้านเศรษฐี ทำงานอยู่ในบ้านเศรษฐีด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการทำงานและทำงานได้อย่างเรียบร้อย ก็ได้รับความเมตตาจากครอบครัวของท่านเศรษฐี ก็ได้ท่านเศรษฐีก็ให้ตำแหน่งหน้าที่ใกล้ชิดขึ้นมาเจริญก้าวหน้าขึ้นมา จนอยู่ดูแลในครอบครัวของท่านเศรษฐีมา วันนานวันมานานวันมา เกิดภรรยาของท่านเศรษฐีเกิดตายลง ท่านเศรษฐีก็เลยรับเอามาเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีใช่ พอมาเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีแล้ว เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับตกแต่ง ก็มีอันปานีตสวยงาม การอาหารการบริโภคก็เป็นอาหารที่ดีที่อร่อยอร่อยที่มีคุณค่าผิวพรรณหน้าตาก็เลยสดชื่นเบิกบานผ่องใสมีสง่าราศีเป็นคุณนายเศรษฐีไปเสียแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในครอบครัวของท่านเศรษฐีมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอยู่อยู่ตลอดกาลส่วนเจ้าสามีนั้นก็แยกไปอีกทางหนึ่งก็ไปหารับจ้างทำงานไปรับจ้างทำงานไปไปหาทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเข้ามาทำงาน ผลที่สุดเงินทองที่ติดเนื้อติดตัวไป ก็ไปซื้อกินทั้งหมด เมื่อหมดเงินทองที่ติดตัวไปแล้ว วัตถุสิ่งของเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทั้งหลายที่มีติดไปก็ขายกินแลกอาหารมาหล่อเลี้ยงชีวิตไป จนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวเหลือแต่เสื้อผ้าชุดเดียวที่นุ่งไว้ เมื่อไปหาทำงานที่ไหนไม่มีใครรับเข้ามาทำงานผลที่สุดก็เลยต้องไปขอทานเขากิน เมื่อไปขอทานเขากินก็ได้กินได้ได้บ้างไม่ได้บ้างได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง ยาวนานไปยาวนานไปหลายวันหลายวันผ่านไปเสื้อผ้าที่นุ่งห่มอยู่มันก็เก่าคับค่าขาดวิ่งจนกระทั่งปิดก้นจะไม่มิดเป็นผ้าขี้ริ้วนอกนุ่งผ้าขี้ริ้ว ขอทานเขากินไป บางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กินนานวันก็ผายผอมห่อเหี่ยวเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเดินโซซัดโซเซไปด้วยความเศร้าหมองขุ่นมัวผิวพรรณหน้าตาก็เศร้าหมองไปด้วย ขอทานไป ยาวนานไปก็โซซัดโซเซจนกระทั่งบ่ายคล้อยวันหนึ่งตั้งแต่เช้ามาแล้วยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยมีความหิวจนหน้ามืดตาลายแล้วเดินผ่านไปที่บ้านเศรษฐี เมียท่านเศรษฐีมาเห็นจำได้ว่าโอ้สามีเรามันตกต่ำขนาดนี้เฉลอ แต่ไอ้สามีเรามันจำ ภรรยาเก่าไม่ได้ซะแล้วเพราะมีสง่าราศีของคุณนายเศรษฐีจับก็จำไม่ได้ ส่วนไอ้เจ้าภรรยาเก่านั้น ก็ยังจำได้แล้วนึกถึงสัญญาเก่า ขึ้นมาว่าถ้าแยกกันไปแล้วใครได้ดิบได้ดีแล้วอย่าลืมอีกคนหนึ่งถ้าสามารถสงเคราะห์ได้ก็ให้สงเคราะห์เสียเมื่อนึกถึงสัญญาอันนี้ได้ก็เลยมาถามเจ้าสามีว่าเอ้าเจ้าตาเฒ่าตาเฒ่าแกมาขออะไรแกมาขอแกต้องการอะไรไอ้เจ้าขอทานก็โอ้ยคุณนายเอ้ยตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายคล้อยแล้วยังไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยสักเม็ดหนึ่งจนหิวจนตาลายจะเป็นลมซะแล้วขอสงเคราะห์คนทุกข์คนยากด้วยข้าวสักมื้อหนึ่งเถอะ ไปคุณนายเศรษฐีนั่นก็บอกเอาได้คอยอยู่สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปจัดอาหารมาให้ทาน เมียเศรษฐีก็เข้าไปในครัวก็ไปเห็นลูกฟักทองลูกบักใหญ่อยู่ ก็เลยไปเอาฟักทองออกมาไปเอามีดไปคว้านจุกออกแล้วไปคว้านเอาไส้ออก ไปคว้านเอาไส้ออกเสีย แล้วก็เพชรนิลจินดาทองหยองนั้นน่ะ ยัดเข้าไปในฟักทองแทงไส้ฟักทองว่ายังไงก็ตามเป็นสามีเก่าของเราก็สงเคราะห์ด้วยด้วยเพชรนิลจินดาด้วยทองหยองนี่แหละให้พออยู่พออาศัยตลอดชีวิตไม่ต้องมาขอทานเขากินอีกต่อไปเมื่อยัดเอาเอาเพชรทองเงินทองยัดใส่ไปในฟักทองแล้วก็จุกมาอัดปิดลงไปก็แบกฟักทองยกฟักทองมาให้ตาขอทาน เอ้าแกไปหาที่ดีๆหาที่สบายสบายไปต้มกินซะเถอะ เขายกฟักทองนั้นน่ะ ให้อี ให้อีตาขอทานไป อีตาขอทานก็ได้ฟักทอง แบกฟักทองเดินออกมาแต่เดินตัวเปล่าก็จะเป็นลมตายแล้วทนมา ทนมาแบกฟักทองอีก นึกด่าในใจโอ้ยอีห่าเอ้ยกูจะขอข้าวกินสักมื้อหนึ่งต้องให้มาแบกฟักทองจนหลังจะหักตายจนจะเป็นลมตายอยู่แล้วแต่เดินตัวเปล่าๆก็จะไม่ไหวอยู่แล้วพอดีเดินออกไปก็มีอีตาชายตัดฟืนแบกฟืนผ่านมาก็เลยยกฟักทองเนี่ยอีตาอีตาชายตัดฟืนไปเอาอีตาเฒ่าตาเฒ่า แกยังมีลูกเมียที่จะต้องเลี้ยงเอาฟักทองเนี่ยไปเลี้ยงลูกต้มเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแกเลยไปไอเราขอทานปากท้องเดียวขอทานขอข้าวไปกินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนั่นแหละตอนนั้นแหละ ยกฟักทองให้ตาชายตัดฟืนไปไปต้มกินต้มเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเป็นเศรษฐีอยู่ทุกวันนี้ อีตาขอทานก็ขอทานต่อไปนั่นแหละ ขอทานต่อไปได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง นานวันผ่านมา ต่อมาวันหนึ่งบ่ายคล้อยอีกเช่นกันก็ขอทานผ่านมาบ้านเศรษฐีอีก ไอ้เมียเศรษฐีก็มาให้มาเห็นเขาเอ้า วันนั้นฟักทองลูกบักใหญ่แล้วแล้วทำไมยังมาขอทานอีก ก็เลยมาถามอีตาขอทานตาเฒ่าตาเฒ่าวันนั้นให้ให้ฟักทองลูกบักใหญ่แกแกไม่ได้ไปต้มกินเลย อีตาเฒ่าบอกว่าอีตาขอทานบอกโอ้เปล่าแล้วคุณนายเดินเดินตัวเปล่าก็ไม่ไหวแล้วมาแบกฟักทองไม่ไหวทนไม่ไหวก็เลยยกให้อีตาชายตัดฟืนไปแล้ว ไอ้เมียเศรษฐีจะด่าจะด่าย้อนด่าไปก็ไม่ได้ของกลับคืนมาเปลืองน้ำลายเปล่าๆเลยเอาเถอะไหนๆก็เสียไปแล้ว เอาคอยสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวมาให้กิน พอเป็นอย่างนี้แล้ว ตาเมียเมียเศรษฐีก็เข้าไปในครัวก็เอาใบตองเอาใบกล้วยมาปูลงพื้นแล้วก็เอาตักอาหารตักข้าวปลาอาหารอย่างดิบอย่างดีอันปานี่อะไรอร่อยใส่ลงไปในในใบกล้วยใบตองแล้วก็ไปห่อกับเพชรทองกับเพชรนิลจินดาทองคำห่อโปะลงไปในห่อข้าวแล้วก็ห่อห่อข้าวอย่างดีมัดห่อข้าวหิ้วห่อข้าวมาให้ มาให้อีตาขอทาน เอาแกไปหาที่สบายๆกินเนอะวะแต่แกชีวิตของแกเกิดมาคงจะไม่เคยกินของอร่อยอร่อยอย่างนี้วันนี้ไปนั่งกินให้ให้อิ่มให้อร่อยอร่อยซะเด้อวะอีตาขอทานโอ้ได้ห่อข้าวบักใหญ่ก็ดีอกดีใจเลยวันนี้จะนั่งกินให้มันอิ่มหนำสำราญสักวันหนึ่งเถอะวะไม่ได้อิ่มมาหลายวันแล้วก็หิ้วห่อข้าวเดินออกไปก็พอดีมีสะพานข้ามแม่น้ำอยู่ข้างหน้าก็เลยเดินลงไปในสะพาน ไปนั่งอยู่ริมสะพานนั่งขัดสมาธิอยู่ริมสะพานลมพัดเย็นสบายอยู่ในอยู่กลางสะพานนั้นไปแก้ห่อข้าว แก้ไปแก้มาห่อข้าวหลุดมือตกน้ำต่อมไม่ซ้ำเลยโอ้ยก็ไม่ได้กินแล้วเลยเนี่ย มันก็เลยจะต้องขอทานต่อไปแผ่นดินทั้งแผ่นไม่มีที่จะนั่งกินต้องไปนั่งอยู่ริมสะพานแล้วตกน้ำตกท่าไป ก็ขอทานต่อไป ขอทานต่อไปได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างอยู่อย่างนั้น จนต่อมาบ่ายขอต้องขอทานผ่านมาบ้านท่านเศรษฐีอีก เมียท่านเศรษฐีไม่เห็นเอ้าวันนั้นห่อข้าวห่อบักใหญ่แล้วมันยังมาขอทานอีกอะไรอีกก็เลยไปถามว่าเอาตาตาเฒ่าวันนั้นให้ห่อข้าวแกแกไปแกไม่ได้กินเลย อีตาขอทานบอกโอ๊ยเปล่าแล้วคุณนาย ไปนั่งอยู่ริมสะพาน ไปแกะแก้ห่อข้าวห่อข้าวมันหลุดมือตกน้ำตกไม่ซ้ำก็เลยไม่ได้กิน ไอเมียท่านเศรษฐีก็โอ้ยตาเฒ่าเอ้ยจะด่าไม่ก็เปียกปากเปียกปากแฉะเลยเอาตัดใจซะเออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้คอยสักครู่นึงนะเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวมาให้กินก็เลยเข้าไปในครัวก็ไปเอาใบกล้วยใบตองใบกล้วยนะมาปูพื้นตากข้าวปลาอาหารอันอันอร่อยอร่อยอันปานี่ในบ้านเศรษฐีใส่ลงไป ในห่อข้าวเสร็จแล้วก็ไปดูในตู้เซฟยังเห็นเลยทองหยองเพชรนิลจินดาอยู่กองสุดท้ายแล้วก็ตัดใจเมียท่านเศรษฐีก็ตัดใจยังไงสามีเราก็เป็นเศรษฐี แต่เพชรนิลจินดาทองหยองหมดก็ไปหาซื้อใหม่ได้ ก็ตอดตัดใจยังไงก็สามีเก่าเราก็ห่อเอาทองคำเอาเพชรนิลจินดานั่นแหละมาโปะลงไปในห่อข้าวแล้วก็มัดห่อข้าวห่อห่อข้าวมัดอย่างดีอย่างดีก็หิ้วมาให้ตาขอทาน เอาแกไปหานั่งกินที่สบายๆน่ะที่ปลอดภัยหน่อยจะไปหานั่งกินอยู่ริมสะพานตกน้ำตกท่าไปแล้วเมื่อที่หลังมาขอแล้วไม่ให้อีกนะนี่ห่อนี้เป็นห่อสุดท้ายแล้วนะนี่ ให้อีตาขอทานเนี่ยขอทานก็ครับครับครับได้ห่อข้าวหิ้วห่อข้าวเดินออกไป มันเป็นเชิงเขา เชิงเขาลมพัดเชิงเขาชายเขาโอ้มันเย็นสบายวิวก็สวยมองไปได้ไกลสุดกู่ไปก็มีตอไม้ตอปักใหญ่อยู่ข้างหน้าก็เลยปีนไปนั่งขัดสมาธิบนตอไม้ นั่งขัดสมาธิบนตอไม้ก็ไปแก้ห่อข้าว แก้ไปแก้มาห่อข้าวเปิดออกมาโอ้ยเห็นเพชรนิลจินดาทองหยองเยอะแยะอยู่ในห่อข้าวดีอกดีใจลุกขึ้นใช้โยกูเป็นเศรษฐีแล้วพลาดตกมาคอหักตายซ้ำนั่นก็เลยทิ้งห่อข้าวไอ้เพชรทิ้งเพชรนิลจินดาอยู่นั่นแหละอยู่ที่บนตอไม้นั่นแหละเห็นไหมล่ะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญไว้ แม้จะแม้จะทำอย่างไรมีผู้หยิบยื่นมาให้ยังหลุดมือไปเลยแต่ตัวตัวพัญญานั้นมันได้สั่งสมบุญไว้บุญนั้นก็ให้ผลสมตามปรารถนา เพราะฉะนั้นบุญนี้พากันเชื่อมั่นในบุญเมื่อเราเชื่อมั่นในบุญเป็นบุคคลผู้ยินดีในบุญแล้วเราสั่งสมบุญมันสั่งสมบุญไว้บุญนั้นจะรวมลงไปสู่จิตสู่ใจของเราดังยกขึ้นมาเป็นภาษิตกล่าวไว้ในเบื้องต้นว่าบุพเบกตปุญญาตาเอตัมมังกนุตมังการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอย่างสูงสุดเพราะบุญที่เราสั่งสมบุญไว้แล้วนี้แหละบุญนี้แหละจะเป็นตัวบุญวาสนา ขึ้นมาในชีวิตของพวกเราเมื่อผู้ใดมีบุญวาสนาเป็นเครื่องหนุนส่งชีวิตแล้วชีวิตนั้นมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติก็เป็นภพที่ดีคติที่งามอย่างแท้จริงเพราะ